เมื่อเกิดการบาดเจ็บ ร่างกายจะสูญเสียความสามารถในการใช้งานอันเนื่องมาจากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น นอกจากนั้น การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นอาจกลายเป็นการบาดเจ็บเรื้อรัง และส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำได้ การรักษาด้วยการผ่าตัดซ่อมเนื้อเยื่อและเส้นเอ็นข้อต่อนั้นๆ จะช่วยให้ข้อต่อกลับมามีความมั่นคงแข็งแรงได้ แต่อย่างไรก็ตาม การฟื้นฟูที่เหมาะสมก็จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้น ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับการฟื้นฟูก่อนการได้รับการผ่าตัด ส่วนจะมีวิธีอย่างไรบ้างนั้น ไปฟังจากแพทย์กันครับ
การฟื้นฟูร่างกายก่อนผ่าตัด หรือเราเรียกอีกอย่างว่า prehabilitation หรือ preoperative rehabilitation คือการฟื้นฟูร่างกายและการเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมต่อการผ่าตัด โดยเป้าหมายหลักจะแบ่งเป็น 4 ข้อนะคะ เป็นเรื่องของการรักษาพิสัยข้อ รักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ เพื่อเตรียมความพร้อมและทำให้นักกีฬามีความคุ้นเคยที่จะทำการฟื้นฟูภายหลังการผ่าตัด และช่วยลดโอกาสการเกิดการบาดเจ็บซ้ำที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างรอการผ่าตัดค่ะ โดยโปรแกรมการฝึกซ้อมหรือการฟื้นฟูจะแบ่งเป็น 3 ด้านหลักๆนะคะ ได้แก่เรื่องของการรักษาพิสัยข้อ คือการรักษาการเคลื่อนไหวของข้อต่อ ทั้งในส่วนที่มีการบาดเจ็บ และในส่วนอื่นๆของร่างกาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะข้อติดในช่วงก่อนการผ่าตัดค่ะ ในเรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของการรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ รวมถึงการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในส่วนที่แพทย์ตรวจประเมินพบว่ามีการอ่อนแรง ทั้งนี้ก็เพื่อเตรียมพร้อมร่างกายให้แข็งแรง รองรับการฟื้นฟูภายหลังการผ่าตัด สำหรับในด้านที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องของการฝึกการประสานงานของระบบประสาทและการควบคุมกล้ามเนื้อ หรือเราเรียกอีกอย่างว่า neuromuscular training ในผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นจากการเล่นกีฬานั้น จะส่งผลเสียทำให้การรับรู้ของข้อต่อสูญเสียไป และส่งผลเสียในเรื่องของการเคลื่อนไหวที่ผิดหลักชีวกลศาสตร์ ถ้าหากเราปล่อยทิ้งไว้ก็จะส่งผลให้การเคลื่อนไหวนั้นผิดรูปแบบไปเรื่อยๆ และทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำเรื่อยๆนะคะ ในการฝึกในด้านนี้ก็จะเป็นการทำให้ร่างกายเรียนรู้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง และจะลดโอกาสการบาดเจ็บซ้ำในระยะยาวได้ค่ะ สำหรับนักกีฬาที่ขาดการฟื้นฟูอย่างถูกต้องเหมาะสม ก็อาจจะส่งผลเสียระยะยาวได้นะคะ ทั้งในด้านของสมรรถภาพทางกายที่ถดถอยลง ทักษะทางการเล่นกีฬาที่ลดลง และการเคลื่อนไหวที่ผิดรูปแบบซ้ำๆ ทั้ง 3 ส่วนนี้จะส่งผลเสียให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำระยะยาวได้ค่ะ สำหรับนักกีฬาหรือผู้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากกีฬา สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่คลินิกฟื้นฟูการบาดเจ็บจากกีฬาทุกวันอังคาร เวลา 13-16 นาฬิกา อาคารภปรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ
การฟื้นฟูร่างกายก่อนที่จะได้รับการผ่าตัดนั้น มีความสำคัญมากนะครับ เพราะจะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ดีขึ้น และสามารถกลับไปเล่นกีฬาในระดับที่ใกล้เคียงกับก่อนบาดเจ็บได้เร็วขึ้น หากใครที่มีอาการบาดเจ็บก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับ ควรรีบปรึกษาแพทย์ อย่าปล่อยให้บาดเจ็บเป็นเวลานานนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย